เวสป้าจะพาเธอ
สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร บริษัทเวสเปียริโอประเทศไทยจำกัด
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไป ให้ฉันพาเธอไป ทุกที่ที่เธอต้องการ เวสป้าจะพาเธอไป จะพาเธอไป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 
อ่ะเป็นอันเสร็จพิธีไปสำหรับ
การติดตั้ง
การติดตั้งนะครับเจ้าตัวนี้จริงๆต้องทากาวก่อนนะหนุ่ม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราใส่ลองไป test ชั่วคราวกันก่อนดีกว่า อ๋อ
โอเค
เป็นอันลุล่วง เล่นเอาได้เหงื่อเหมือนกันนะหนุ่ม
โอ้โหครับ ดูเหมือนแบบว่าง่ายเหมือนโกหกครับหมอ
ดูเหมือนง่ายนะ
ง่ายเหมือนโกหกครับ
ครับผมแต่เมื่อกี้ที่สำคัญเลยเมื่อกี้ไอ้นี่มันทับไว้ผมลืมใส่ไป ไอ้เหล็กที่มันเป็นคาน
คานเสริมความแข็งแรงครับ
ด้านบนนะครับ
ใช่
สิ่งสำคัญอย่าลืมเราต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับ
ครับ
ทีนี้
เดี๋ยวเรา
ที่หนุ่มเดี๋ยวเสริมความรู้กันอีกหน่อย
ครับผม
ข้อดีข้อเสียของการที่มีไซส์เป็นเหล็กกับเป็นไฟเบอร์
คือต้อง
มีเรื่องใดบ้างครับอาจารย์หนุ่ม
ข้อดีข้อเสียเนี่ย ข้อดีเนี่ยหนึ่งเลย side fiber เนี่ยต้องยอมรับว่า ราคาถูกกว่า แล้วก็
เบาด้วย น้ำหนักเบา
ปัญหาคือว่า มันถ้ามันแตกหรือมันชำรุดเนี่ย มันซ่อมยาก
เอาซ่อมยากต้องไปร้านเฉพาะทางที่เขาซ่อมไฟเบอร์
ใช่ครับ เรื่องน้ำหนักเนี่ยหมอต้องเข้าใจ
น้ำหนักเบาแต่ว่าใช้ไฟเบอร์ต้องบอกความคงทนแข็งแรงเนี่ยสู้ใช้เหล็กไม่ได้
ต้องบอกก่อนครับหมอว่า ครั้งแรกตอนที่เรา test เนี่ย โดยยังไม่ใส่ลูก side เนี่ย
ครับ
แทบขี่ไม่ได้ เพราะมันไม่มีน้ำหนักถ่วง
อืม
กลายเป็นว่าถ้ามี side fiber คุณก็ต้องตั้งแพ
อืม
เผื่อไว้เพื่อใส่สำหรับ
ครับ
side fiber
อืมให้มีน้ำหนัก
เพราะใช่เพราะการตั้งแพเนี่ยถ้าเป็น side ธรรมดาเนี่ยผมปวดหัวเลย
ปวดหัวครับ
ตั้งแพล่างเนี่ยแต่อันเนี้ยพอใส่ปุ๊บเนี่ยเนื่องจากมันคำนวณมาแล้วครับ
ครับ
พอวางตัวลูกทรายที่เป็นเหล็กลงไป
น้ำหนักจะพอดีกัน
พอดีเป๊ะเลย
อืม ผมเคยติดตั้ง side เองนะเจ้าหนุ่มตอนนั้น ที่ทำเจ้าตัว SideCar ในรายการรถนิยมเนี่ย
ครับ
ปัญหาคือผมต้องสไลด์รูน็อตอะ ต้องสไลด์ช่วยเพื่อในการตั้ง
ซ้ายขวา
ใช่ครับไม่งั้นขี่ไปเนี่ยสถานแบบนี้เลยครับ
แต่คันนี้ไม่ใช่ครับ ใช้วิธีสไลด์ใช่ที่ท่อตัวหน้า
อ่ะตั้งที่ตัวนี้ อืม
เป็นไง
ลักษณะ
การออกแบบ
ออกแบบ ของงานรุ่นเก่านะถือว่าเป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งเลย
ใช่ครับโอ้โหผมว่ามันล้ำมากอ่ะ
ครับผมอ่ะเรื่อยๆก็จะหนุ่มเดี๋ยวขออนุญาต
ปะ
เอาไปลองกันดีกว่า
มันต้องอย่างนั้นครับ
ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างไปครับ
เอาโอเค นะ ล้อเล็กควรออกจากฝั่ง พี่ตูนไม่ได้บอก
<laughs> ใช่ครับ
โอเค โอ้ยตอนลงมันง่ายนะ
ง่ายมากเลย
อ่ะ
ไปเจ้าหนุ่มได้เวลาออกไปเทสกันละ
นะ
แต่ที่สังเกตเจ้าหนุ่มว่ามันต่างจากไซส์ที่ผมเคยทำคือมันใหญ่กว่า
ก็คือ
ผมว่ามันน่าจะเป็นไซส์ของฝรั่ง
ไซฝรั่งอะครับ
ที่เขาทำเพราะว่าดูแล้วลักษณะ
ขนาดมันใหญ่กว่า
ขนาดใหญ่กว่า
แข็งแรงหมอขึ้นไปยืนได้เลยนะนั่งเหยียดขา
ไปครับ
เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหนแค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไปไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไร ให้เธอวางใจให้ฉันพาเธอไปให้ฉันพาเธอไปทุกที่ที่เธอต้องการ
หลังจากการ test ไปวนที่รอบตลาดบางเลนกันเรียบร้อยแล้วจ้ะหนุ่ม
เป็นไงครับน่ากลัวดีไหมครับหมอ
เฮ้ยผมนั่งผมรู้สึกโอเคนะมันไม่มีอาการแกว่งไม่มีอาการอะไรเลยแล้วจะหนุ่มขี่รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอเคมากครับที่มันไม่มีอาการเหมือนแบบแกว่งเนี่ย
อ้อม
หนึ่งก็คือมันมีจุดยึดสองตำแหน่ง
ใช่เพราะของผมที่ผมเคยทำเนี่ยหน้าผมแกว่งนี้เลย
อันนี้มัน
ลักษณะแบบนี้เลยโยกโยกแบบอย่างเงี้ยโยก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 แบบอ่ะฮะ
โตขึ้นโตขึ้น รู้สึกกลัวเล็ก
อ่ะฮะนี่เมื่อกี้ก็ผมก็ได้ลองขี่มานะครับเมื่อกี้ตอนขากลับมาได้ลอง test มาดูเฮ้ยไม่มีอาการแกว่งแล้วก็ ความมั่นคงในการขี่โอเค
ๆเสถียรสูงเสถียรสูงครับผม
เสถียรสูงครับอ่ะฮะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงออกไปออกทริปออกอะไรได้จริงๆเลย
ใช่
ก็วันนี้นะครับเป็นความรู้ดีๆกันไปนะครับสำหรับ sidecar นะครับใครที่จะเล่นก็สามารถดูเทคนิคต่างๆนำไปปรับใช้กับ side ของตัวเองได้
ใช่ครับ
อือฮึ สำหรับอาจารย์หนุ่มฝากอะไรไว้หน่อยสำหรับคนที่จะเล่น sidecar คุณต้องศึกษาอะไรก่อนบ้างครับ
จะเล่น sidecar เนี่ยนะครับ อันที่หนึ่งเลยเนี่ย ถ้าตั้ง side ไม่ได้ศูนย์เนี่ย ทำให้ body รถของเราเสียทรงนะครับ
ครับ
อาจจะถึงฉีกขาดได้
อืม
อันนี้สำคัญมาก
แล้วถ้าเป็น side ที่ขายอยู่ในบ้านเราท้องตลาดทุกวันเนี่ย ก็ต้องมีการมาปรับจูนกันนิดนึงนะอาจารย์หนุ่ม
ใช่ครับ ก็ต้องมาแบบว่ามาปรับให้เข้ากับรถเราให้ได้เพราะว่า
ครับ
side ทำที่หนึ่ง
อ่า
รถเราก็ทำที่หนึ่ง
อืม
มันอยู่ที่คนปรับแต่งแล้วหมอ
ครับผมถ้าทางที่ดีนะถ้ามีจุดยึดสองฝั่งแบบนี้ได้เนี่ยผมว่าชัวร์กว่า
นะ มันจะเพิ่มลักษณะหนึ่งก็คือความเสถียรในการขับขี่แล้วก็มันจะช่วยรักษารถเราด้วยครับ
ครับ และนี่เป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมที่ผมเจอ sidecar ที่สามารถใส่ได้โดยไม่ต้องถอดขาตั้ง
นะครับ แล้วสามารถใช้ตัวนี้ก็บอกแล้วว่า สามารถถอดเข้าถอดออก
อ่ะปรับ
นะ ในวันที่ใช่ในวันที่เรามีอารมณ์และไม่มีอารมณ์ได้
จูนอะไรได้ สำหรับวันนี้ครับการ modify sidecar ใน Scooter Rama สำหรับผมหมอโดงรถนิยมและ
อาจารย์หนุ่มนครปฐมครับ
ก็คงต้องละไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับอ่ะกันหนุ่มครับสปอนเซอร์ใจดีของเรามีฝากกันหน่อยครับ
ครับผม นะครับเวสป้า Forever ขับ by เตชะอัมพรนะครับคิดถึง
ครับผม
New Vespa คิดถึงเตชะอัมพรนะครับ
ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆนะ
ใช่ครับ
สำหรับตัวใหม่แล้วก็มีโปรโมชั่นดีสำหรับทางร้านด้วยยังไงดูเบอร์ติดต่อฝ่ายขายด้านล่างได้เลย
ได้ครับ
โทรหาคุณทอมได้เลยครับ
ครับเวสเปโอครับ บริษัทแม่ครับที่นำตำนานกลับมาสู่เมืองไทยอีกครั้งครับ
ครับผม นี่ต้องบอกเลยบริษัทแม่ของเราเวสเปียริโอนะครับ
ครับ
จดจำไว้ให้ดีตำนานของเรากลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับผมแล้วก็มีอีกอันนะครับ
สถาบันกวดวิชาซูเปอร์แมทครับ อยากเป็นนายร้อยนะครับ มาคุยกับเราครับ
ดำเนินการสอนโดยอาจารย์หนุ่มเองครับผม
ครับผม
สำหรับใครที่ต้องการติดตามรับชมย้อนหลังนะครับก็เข้าไปที่ YouTube Channel ก็ได้นะครับพิมพ์
คำว่ารายการนะครับภาษาไทยและคำว่า
รายการ
Scooter Rama นะครับ จะไปชมรายการย้อนหลังของเรา
ครับ
ตอนนี้เราลงให้เกือบครบทุกเทปแล้วนะครับ
ครับผมก็จะมีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเวสป้าแลมเบต้าแล้วก็ Scooter ทั่วฟ้าเมืองไทยทุกๆกลุ่มทุกๆรูปแบบ
ใช
ไปติดตามดูกันในนั้นได้เลยครับผม
่ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ครับรายการ Scooter Rama ครับโรงภาพยนตร์แห่ง Scooter คลาสสิกครั้งแรกในสยามประเทศคงต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับว่าอาจารย์หนุ่มจะเอาความรู้อะไรดีๆมาฝากพวกเราอีก
ครับผม ได้ครับผม
โอเคครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เท่งนะเดี๋ยวเอาไป เบลข้างนอกกันดีกว่านะหนุ่มนะ
โอเคครับ
นี่เบาะแท้นี่เขาต้องไม่ใส่หนังใช่ไหม
โชว์ครับโชว์ว่าเป็นเบาะแท้
อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป เวสป้าจะพาเธอไป หยิบปากกาขีดเส้นทางของหัวใจ ด้วยตัวเองไม่ต้องรอให้ใครใครบอกว่าเป็นอย่างไร จะร้อนจะหนาวจะเต็มไปด้วยฝนไม่ต้องกลัว อยากจะไปไหน แค่บอกมาสักคำฉันจะพาเธอไป จะพาเธอไป ไม่ว่าไกลเท่าไร จะยากเย็นแค่ไหนฉันอยู่ตรงนี้ อยู่